สวัสดีครับ ผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้เฮาสิพาเบิ่งลูกพ่วงรถประเทศอิสราเอลนะครับ ที่เป็นลูกพ่วงสามเพลานะครับ ความยาวนี่ประมาณ 6 เมตร 7 เมตรได้มั้งครับนี่ แต่ว่าสามเหลี่ยมนี่เป็นสามเหลี่ยมโค้งครับ บ่แม่นสามเหลี่ยมตรงแบบบ้านเฮา ยางนี่เป็นยางใหญ่เส้นเดียว บ่ได้ใส่ยางคู่แบบบ้านเฮานะครับ ด้ามนี่เป็นด้ามเสาอากาศ แต่ว่าผ้าใบเป็นมอเตอร์ หมุนออกหมุนเข้าเอา เฮ็ดมาตรฐานนี่ครับ กระบะนี่กระบะเป็นกระบะเหล็กทึบนะครับนี่ จักน็อตวะ ดุมนี่เป็นดุม 10 น็อตนะครับนี่ สามเพลา ยางใหญ่ แล้วก็ช่วงล่างนี่เป็นระบบถุงลมครับ บ่ได้ใส่แหนบแบบบ้านเฮา ถุงลมเบิดทั้งสามเพลาเลย อันนี้เป็นหม่องสต็อกหิน สต็อกทรายเขาเจ้านะครับนี่ แต่ว่าพับล็อกนี่บ่มีครับ พับล็อกนี่ ผมว่าผมมาส่องเบิ่งคักแล้วล่ะ บ่เห็นเลยพับล็อกนี่ แต่ว่าเห็นแต่เขาเจ้าถอยอ่อนเอานะครับ บ่มีล็อกหางแบบบ้านเฮา ด้ามนี่ด้ามเสาอากาศ แบบไอ้สลักหัวท้ายมั้งนี่ แต่เขาเจ้าจอดนี่เขาเจ้าล็อกให้พร้อม แล้วก็ดิ ความยาวของสามเหลี่ยมนี่ผมมาวัดเบิ่งนี่อยู่ประมาณ 2 เมตรครับ สามเหลี่ยมนี่บ่ยาวคือบ้านเฮาปานใด ส่วนมากจะมีแต่ใช้นี่ล่ะ สามเหลี่ยมเขาเจ้า บ้านเฮานี่อาจสิยาวกว่านี้จักหน่อยนะครับ คันแม่นแก่อ้อยเด้อแฮ่งยาวคัก ยื่นออกเป็น บางคันก็ยื่นออกเกือบเมตร บ้านเฮา แต่ว่านี่เขาเจ้าก็แก่แต่หินแต่ทรายครับเนาะ อันนี้เป็นทางกระบะฝาท้ายครับนี่ นี่ก็สิสลิงปิดผ้าใบเปิดผ้าใบครับ แบบมาตรฐานจักหน่อยอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ถ่ายสู่เบิ่งส่ำนี้ครับ